ป้าป้าชื่ออะไรพูดที่ชื่นใจ
สเก็ตครับหมอเกตครับหมอเกต
เอาไว้ก่อนเลยครับ
ครับโอเค
โอ้ยน้องคนนั้นนี่หว่า
แล้วเป็นลูกหมอเกตเหรอเอ้ยเป็นลูกพี่เกตเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่พ่อไม่โหดครับลูกสาวโสด
พ่อเกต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 
แล้วแม่งวางให้หมดอะวางให้เรา
จะเอาตัวรอดได้ไอ้เหี้ยไป
ฮัลโหลครับ
ถึงไหนแล้วเพื่อนถึงไหน
มึงไม่ลดเสียงหน่อยเหรอเพื่อน
พี่เปาครับพี่
เออเออเออ
คือผม
เหี้ยเสียง
พี่พี่พี่ว่าไงเจ๊
เปา
พี่สาวครับแต่เพื่อนผมไม่เบียวเกมนะพอชอบเพื่อนผมไหม
เจ๊ ครับ
อืม
ครับว่าไงครับ
เสียงเลย
ทำไมวันนี้พี่เปาเสียงหล่อจัง
โอ้ยพี่ผมโสดเลยนะพี่เปาอ่ะ
พี่พี่เปาพี่เปาโสดไหมครับพี่เปา
ใครวะ
เปาโสดแต่ว่าเห็นวันวันนั้นบอกโสดวันนี้โสดหรือเปล่า
โสดครับ
นี่ก็โสด
อยากโดนจีบครับอยากโดน
เจ้าที่แรงนะคนนี้กูบอกเลย
อุ้ยเขาถามพี่พี่เปาถามว่าคบกันไหม
ใครวะ
ฮัลโหลครับพี่สาวแก๊งออเดย์
ลูกด้วยกันสักสามสี่คนเลยอะ
โอ้
เฮ้ย
มีลูกด้วยกันสามสี่คน
โอ้โห
ยิ่งเห็นเจ้าที่แรงแรงจัดเลย
เจ้าที่ใครแรงครับ
ก็ยังมาขาย
ไม่ได้ข่าวมาครับพี่เปามี
ก็อย่าไปจุดธูปสิครับ
ได้ครับได้แบบรู้มือเนาะ
รู้มือครับรู้มือ รู้มือครับรู้มือครับ
หวานป้า
พี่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 เปาแต่แต่เขาเป็นเจ๊ผมนะ
เอาเหรอเขาไม่เห็นทักมาเลยเขาคงไม่คิดถึงกูแล้วล่ะ
ไม่มีเบอร์ครับไม่มีเบอร์
เฮ้ยปอนปอนพีทีเฮ้ยปอนพีที
หักหน้าหักหน้า
เฮ้ยปอนพีที
ไม่มีเบอร์เหรอครับ
เฮ้ยเตรียมตัวเซตนะเว้ยเตรียมตัวเซตนะเว้ยอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
หนึ่งสามแปดหนึ่งครับหนึ่งสามแปดหนึ่ง
ไม่รู้อะยังไม่ได้ดู
ใครเนี่ย
พี่สาวครับผมขอถามชื่อป้าป้าคุณหน่อยได้ไหมครับป้าป้าคุณมีป้าป้ายังครับ
มีครับมีครับ
ป้าป้าชื่ออะไรพูดที่ชื่นใจ
สเก็ตครับหมอเก็ตครับหมอเก็ต
เอาไว้ก่อนเลยครับ
ครับโอเค
โอ้ยน้องคนนั้นนี่หว่า
อ๋อใช่ครับใช่ใช่จำกันอีกแล้ว
อ๋อน้องถุงแป้งทำไมครับคิดถึงพี่เหรอ
ถึงตลอดครับถ้าเจ้าที่ไม่แรงก็
ฮะ
ถึงตลอดครับพี่ถึงตลอด
คิดถึงทำไมครับ คิดถึงคิดถึงคิดถึงจริงเหรอ
ถึงครับพี่ถึงตลอดเลย
โอ้ยแย่แล้วแล้วไม่มีแฟนเหรอครับเนี่ย
มีครับไม่มี
แล้วเป็นลูกหมอเก็ตเหรอเอ้ยเป็นลูกพี่เก็ตเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่พ่อไม่โหดครับลูกสาวโสด
เอามันดีทุกอย่างเลยครับติดอยู่อย่างเดียวนะครับ
ทำไมครับติดอะไรครับ
ติดที่พ่อเลยเหรอครับ
พ่อไม่โหดครับพ่อไม่โหดใจดี
คือพี่จำใจไม่ได้ครับถ้าวันหนึ่งต้องเรียกว่าป้าเก็ตนะครับทำใจไม่ได้จริง
ครับผมเป็นครอบครัวเดียวกันได้
แหลมปะแหลมปะแหลมปะ
ครับผมได้ครับถ้าคิดถึงกระทะมาแล้วกันครับถ้าอย่างนั้น
ได้ครับได้เจอกันครับ
ครับคุณเจอกันครับเจอครับเจอครับไปยังพ่อเกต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 พ่อ
ประจำที่
ไม่ไหวจริง
เอาสี่สี่ห้า
เป็นน้องชายโอนเงินติดตัวให้หน่อยดิ
ก็บอกอะไรพี่มา
สองหนึ่งเก้าติดติดลบห้าสามแสน
นะ
ไว้ก่อนเลยเฮีย
สองหนึ่งเก้าก
ระสุนมีปะเนี่ย
สองหนึ่งเก้า
พี่เก็บกระสุนดิ
ไอ้เดี๋ยวเราเป็นกระสุนเยอะปะ
หมดแล้วพี่ของผม
ไม่ใช่เป็นในตู้อะ
หมดแล้วพี่
เก็บละ
เอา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 ปะใครจะเอาปะ
ผมเซ็ตหมดแล้วพี่อันเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
เอาเก็บกระสุนดิ
รอบหน้าค่อยว่ากัน
ฮัลโหลครับพี่เบลใช่ครับพี่
ฮะอะไรนะเขาไม่อยู่
พี่เปาแต่กี้พี่เปาบอกโสดครับพี่
ยังอ่ะใครใครขาดนะเมื่อกี้
กูกูเหลือกูกับไอ้มิว
โอเครออยู่
ไอ้มิว
ได้เชิญกูดมกาวเหรอ
ถ้าทางมันถ้าทางมันวนวนยากอ่ะถ้าทางมันวนยากอ่ะมึงมึงพยายาม
รีโอเฟมาช่างวะ
แล้วจะพัดตรงไหนวะไอ้มอส
วางได้นะเว้ย
แล้วก็อยากจะเล่นเหมือนเดิมครั้งก่อน อี เอ็ม พี ผ่านโคตรสวย
เสียงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยใบเป็นเหี้ยอะไร
แบบว่าแม่งเป็นสี่เหลี่ยมเลยอะแล้วมันอยู่ตรงกลางอะทำแบบนั้นให้ได้นะ
บอกไม่ได้เลย
ใช่ใช่
มันรีบไปด้วยแหละเราแบบกลัวเราเซ็ตดีกว่า
มันมันมันพลาดเว้ยที่มันแบบเดินเท้าแล้วก็วิ่งจะชนกับเราบนเนินอะไอ้เหี้ยอย่าง
แล้วมันวางให้หมดอะวางให้เราเซ็ต
ตัวรอดได้ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ
ถึงไหนแล้วเพื่อนถึงไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่ใต้ใต้สะพานแลนแดงเพื่อน
เดี๋ยวเรื่องเรื่อง
มามามา
กูวางเสร็จปุ๊บมันบอกว่า
ครับผมสวัสดีครับพี่เก
ตกูได้เสร็จมันบอกว่าไอ้เหี้ยเพื่อนไปรักมันบอก
ครับว่าไงครับพี่เกต
นอนยาวเลย
ไปฟังก่อนฟังก่อนตอนนี้มาเซตหน้ากระดาษกันนิ่ง
กำลังจะเล่น story ครับพี่ว่าไงครับ
กระดาษเนี่ยไอแลนด์ม่วง
อ๋ออันนี้พี่มี story นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ริมเลริมเล
ใช่ครับใช่ครับ
จุดกักศพมันเยอะแค่นั้นแหละ
นะอย่าเพิ่งนะไอ้มิวไอ้มิวกำลัง
เอางี้
พี่ไม่โอเคผมเหรอ
มึง
อะไรแล้วพี่
ที่เราซ้อมอ่ะตรงสี่แยกใหญ่อ่ะนึกออกใช่ไหม
บอกว่าพี่ไม่โอเคผมเหรอ
ไม่โอเคอะไรผมแค่กลัว
ถ้าสมมติเล่นตรงถ้าเล่นตรงตรงนี้มันตึกอ่ะมัน
แค่กลัวว่าแบบไม่อยากมีปัญหากันไงผมกลัว
ไอ้แลมโบแลมโบมันจับฟรีนะเว้ย
ไอ้นะ
มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อ๋อได้ครับพี่ถ้าอย่างนั้นก็พี่ก็บอกว่าพี่ทักแล้วผมต้องเรียกว่าป้าไหมอ่ะถ้าผมเป็นแฟนกันอ่ะ
เจ้าเห็น เห็นนี่เห็นเขาบอกว่าชอบชอบลูกแต่ไม่โอเคพ่ออันนี้หมายความว่า
ผมไปพูดตอนไหนครับผมโอเคอยู่แล้วครับ
โอเคโอเค
พี่เฉยระวังแลมโบ
มามาหมดยังมาหมดยัง
กูกู
ตีปากลูกตัวเองอยู่นี่เลยครับผมไม่เคยพูดว่าไม่โอเคครับผมแค่กลัวเฉยว่าแบบเออผมมีปัญหาอะไรไหมผมกลัวผมไม่อยากมีปัญหาจะบอกว่าไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมต้องเรียกแบบ
แล้วมันจะหา
เจอเจอหน้าแลนเขียววัด
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
จะพาไปลงหลังหลังบ้านมัน
เขาเขาเขารู้มือลอยไหมครับ
มาหน้าแลนเขียว
เต่าเต่าแลมโบที่เดิมเต่า
ไม่รู้
ไอไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมมันหันหน้าไปทางอีโคนะเว้ย
เออ
อ๋อเหรอครับ
กูจะเล่นลงสี่แยกบ้านบ้านเราจะอยู่สี่แยกมันจะได้เล่นง่าย
ครับถ้าไปกินแล้วเขานิ่งก็คือเขาไม่รู้มือ
แน่ไอ้เหี้ย
อ๋อได้ครับได้เดี๋ยวผมลองสะกิดดูก็ได้ครับ
ขอเส้นเกมตึงๆนะเว้ยขอมองเพื่อนรอบๆ
เดี๋ยวรอพี่มิวก่อนเดี๋ยว
แล้วกูแกขยับมาหน้าเลยน้ำเงินดิเพื่อน
น่าจะรู้มือครับ
มันมี
มูไปมูไปมูไป
แล้วครับเนี่ย
ให้รอ
ได้ครับตีนะครับพี่เกตได้ครับ
ไป
ไว้เจอกันขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มือมือมือมึงถอยมาก่อนดิรอรอกลุ่มใหญ่ก่อน
ใช่ใช่ใช่
บ้านเราเป็นสี่แยกดิ
เจ็บพ่อ
ทำไมกว้าง
กลุ่มใหญ่อยู่นี่นะหน้าแลน้ำเงินนะตรงสี่แยก
อ่ะมาให้ครบก่อนเร็วๆใครยังใครอยู่ไกลๆอ่ะรีบมา
มาเพื่อน
กูจะลงหลังบ้านมานะก็คือตรงสี่แยกสี่แยกใหญ่ตรงปั๊มอ่ะ ไม่เล่นตรงใกล้ตึกกลัว
เจ็ดเลย
เต็มเลยนะ
มากันหมดยังครบยังใครยังไม่มาไหม
ยังพี่มิวเขายัง
มีมาแล้วมีมาแล้วมีมาแล้ว
ไม่ไม่เข้าวอเข้าวออย่าง
เส้นบนเต็มเลยอ่ะปืนปืนมาปืนมา
เร็ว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 
ปืนหลัก
แลมโบมาจับพี่
ตามมาตามมาตามมา
รักลูกเขารักพ่อเขาด้วยกูรักกูแล้วไอ้เหี้ย
ไหลไปเพื่อนไหลไปไหลไปไหลไป
ไปไปไปเซตเซตแรกไปไป
เพื่อนไหลขึ้นไปเพื่อนไหลขึ้นไปมัน ไหลไปไหลไปไหลไป
แลมโบด้วยนะมันมีสองสำคัญเลยนะ
มาร์คจุดในแมป
ไหล เฮ้ยเพื่อนข้างหลังมึงไหลขึ้นไปดิ